เนื้อหวานแบบนี้ ยี่ขอนะเจ้
พามาดูคลิปเบื้องหลังธี่หยด SPD ในหนังว่าหลอนแล้วพอได้มาลองเล่น ไอ อาร์ แอล เองก็รู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกของธี่หยดจริงๆเลยค่ะ
วันนี้รับบทพี่ใหญ่เปลี่ยนชุดเป็นหยาดกันค่ะ เป็นไง เสื้อ Burberry ข้างใน Dior กระโปรงของ Balenciaga รองเท้าไม่บอกค่ะ
ครั้งนี้เอิงยังได้สวมบทเป็นพี่หยาและที่สำคัญคือเซอร์ไพรส์เราได้แย้มตัวจริงอย่างน้องมิ้มมาร่วมเล่นด้วยกันด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องคือมืออาชีพมากๆเลยค่ะ
ด้วย
อินมากจนพาเพื่อนในกองขนลุกกันไปตั้งหลายรอบ
ครั้งนี้ SPD เขาเล่นใหญ่นะคะเขาทำ ไอ อาร์ แอล
ทั้งทีมไฟกล้องพร้อมนักแสดงแล้วก็ทีมแต่งหน้าทุกอย่างคือละเอียดสุดๆ เพื่อสร้างบรรยากาศให้สมจริงเหมือนพาเราเข้าไปอยู่ในเรื่องจริงๆเลยค่ะ และได้ไปถ่ายกันที่สตูดิโอบ้านไม้เก่าทั้งมุมทั้งแสงเงา prop ในบ้านดูสมจริงจนขนลุกไปหมดเลยค่ะ
พี่ยักษ์ช่วยแย้มด้วยพี่ยักษ์
ใครทำอะไรแย้ม
ไม่ใช่หยาด
มั่วคู่เลยใครทำอะไรหยาด
กี้มันจะกินฟันหยาด
ยี่อยู่ไหน
โดนเรียกไปถ่ายงานแล้ว
ยี่อิงยี่
เราสื่อเลยเต้าหน้าเหมือนมาก
ออกไปยี่
อินโลอินโลฮะอินโล
ถ้าอยากรู้ว่าเราจะเอาตัวรอดจากเรื่องนี้ไปได้ไหม ไปดูได้ที่ SPD เลยค่ะ Let's go เอ้ยไม่ใช่ ต้องที่
ฝากติดตามด้วยนะคะ SPD in real life น้องมิมน่ารักมาก